大家好ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขีดเขียนเรียนจีน ในวันนี้นะคะเหล่าชื่อก็จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพนั่นเองค่ะ มีใครพอจะรู้ไหมคะว่าลักษณะทางกายภาพมีคำว่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย คำที่หนึ่งเกาสูง เกา ลองออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ เกา เกา คำที่สองอ่าย เตี้ย อ่าย ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะอ่าย อ่าย คำที่สามพังอ้วน พัง พูดตามเหล่าชื่อนะคะ พัง พัง คำที่สี่โชผอม โชพูดตามเหล่าชื่อนะคะโช โช คำที่ห้าต้า ใหญ่ ต้า พูดตามเหล่าชื่อนะคะ ต้า ต้า คำที่หกเสี่ยว เล็ก เสี่ยว ออกเสียงอีกครั้งนะคะเสี่ยว เสี่ยว คำที่เจ็ดฉาง ยาวฉาง พูดตามเหล่าชื่อนะคะฉาง ฉาง คำที่แปดต่วน สั้น ต่วน ออกเสียงตามนะคะ ต่วน ต่วนเหยียน กลมเหยียน พูดตามเหล่าชื่อนะคะเหยียนเหยียน
可爱น่ารัก可爱ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ可爱可爱漂亮สวย漂亮ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ漂亮漂亮卷ม้วน卷ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ卷卷个子รูปร่าง个子ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ个子个子รูปร่าง
ก่อนที่เราจะลองไปแต่งประโยคกันนะคะ ทุกคนจะต้องรู้จักคำว่ามากกันก่อนนะคะ ซึ่งคำว่ามากในภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรคะคำว่ามากในภาษาจีนออกเสียงว่าเหิน เหินแปลว่ามากนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็สามารถแต่งประโยคได้แล้วนะคะ มาลองดูกันเลยค่ะ หากเราจะบอกว่าคุณสูงมากในภาษาจีนจะพูดว่า你很高你很高แล้วถ้าเราจะบอกว่าคุณผอมมากจะพูดว่าอย่างไรคะ คุณผอมมากในภาษาจีน你很瘦你很瘦ถ้าเราจะบอกว่าขาของฉันยาวมาก จะพูดว่าอย่างไรกันคะ คำว่าขาของฉันในภาษาจีนพูดว่า我的腿我的腿ส่วนคำว่ายาวมากในภาษาจีนพูดว่า很长很长ดังนั้นขาของฉันยาวมากจะพูดว่า我的腿很长我的腿很长นั่นเองค่ะแล้วถ้าหากเราจะแต่งประโยคว่าเท้าของฉันเล็กมากเด็กๆลองคิดซิว่าจะแต่งประโยคว่าอย่างไรกันคะ เก่งมากค่ะเขินปังในภาษาจีนเท้าของฉันเล็กมากจะพูดว่า我的脚很小我的脚很小เรามาลองดูตัวอย่างกันไหมคะแล้วมาทบทวนคำศัพท์ไปด้วยกันค่ะตาของฉันกลมมาก我的眼睛很圆我的眼睛很圆ตาของฉันไม่กลม我的眼睛不圆我的眼睛不圆ใบหน้าของคุณกลมมาก你的脸很圆你的脸很圆ใบหน้าของคุณไม่กลม你的脸不圆你的脸不圆เรามาทดสอบกันดูดีกว่าว่าเด็กๆจะจำคำศัพท์ที่สอนไปได้หรือไม่แบบฝึกหัดของเราชื่อก็ง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่ให้เด็กๆเลือกว่าภาพไหนตรงกับประโยคที่เราชื่อพูดถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยข้อที่1我很高ข้อที่2你很矮ข้อที่3我的脸不圆ข้อที่4我的鼻子很短ข้อที่5你的鼻子不短学会了吗เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับรายการขีดเขียนเรียนจีนของเราก็จะมีการอัพคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันอาทิตย์ ในวันนี้เราชื่อไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใจเจียน